สวัสดีครับคนดูวันนี้ผมก็จะมารีวิว Belletti นะครับผมนี่คนดูเย้ตัวนี้เลย สุดปะ Belletti อ่ะ ตำนานปีกขวาบาซ่านะคนดูคนเนี้ย ก็เป็นวัย 30 ปีนะผมตำนานปีกบาซ่านะผมเป็นชาวบราซิลนะสูง 179 นะผมถนัดเท้าขวานะคนนี้ นี่ครับผม บราซิลลีกสเปนนะผม เป็นปีกขวาธรรมชาติเนาะไม่ใช่ดิ attacking full back นะผมเป็นสไตล์ ตัน103นะคนดู สำหรับเกมลงเกมรับ ผมว่า <laughs> ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคนดูส่งก็แบบปกตินะผม81 81เลยอะ อันนี้ผมอัพแบบ auto นะคนดูผมลองอัพเองแล้วมันแบบ ยังไงไม่รู้อ่ะมันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะ เนี่ยผมเกมรับก็80 80 85นะผม แต่เนี่ยคือจุดเด่นของ Belletti เลยคนดู ดู speed แล้วกัน speed ต้น 96 speed ปลาย 101 ไอ้เหี้ย มึงแรงเกิน speed ปลายอ่ะโอ้โห101คาร์ลอสบ้านี่คาร์ลอสล่าง2นะมั้งนี่ แล้วก็ King Power นี่ 94 เลยนะผมโห 94 อ่ะสุดเกิน แล้วก็ความแข็งแกร่งก็ประมาณนี้คนดู 80 83 นะผมกระโดด 75 นะผม ผมว่าเกมรับตัวนี้อาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะคนดูเน้นแบบเน้นบุกอะ บุกแล้วก็ไปเปิดอะไรประมาณนั้นนะผมว่า น่าจะประมาณนั้นนะเนี่ย stamina 101 เลยนะสองเท้าเป็น medium นะคนดู booster ที่ผมใส่ไปเป็น agility นะคนดูใส่เพิ่มไปนะนี่ก็บวก speed ต้น speed ปลายแล้ว balance แล้วก็ stamina นักเตะนะผมประมาณนี้เนาะ
Okay.
skill ภายในตัวก็ chip chop flap แล้วก็ chop turn cut behind turn sole control through passing นะผมส่งไกล pinpoint crossing ก็คือ skill เปิดนะผม man marking แล้วก็ interception นะผมแล้วก็ block แล้วก็ fighting spirit นะผม skill ที่ผมใส่ไปเพิ่มก็ประมาณนี้นะคนดูที่จริงผมตั้งใจจะใส่ one touch pass นะผมแต่ผมสุ่มไม่ได้ไง แล้วก็มีเด skill ยิงอ่ะ ไอ้เหี้ย <laughs> ดูดิ long range curler chip chop control มา set turn นะผมแล้วก็ long range shooting นะผมแล้วก็ส่งสั้นนะ ที่จริงผมหา one touch pass นะผมเพราะตัวนี้ไม่มี skill one touch pass นะผมก็เลยว่าจะใส่นะผม โอเคคนดูเราไปดูกันในดิวิชั่นดีกว่าเนาะว่าจะเป็นยังไงนะผม
โอเค
พลังเท่าๆกันเลยว่ะ นี่ดิวิชั่น4เหมือนกันเลยนะ พลังเท่ากันเท่าๆกันเลยอ่ะ โอ้ยผมจะไหวมันไหมวันนี้ เจอของจริงของแท้ของอันตรายหรือเปล่า โหเลเมริเก้ว่ะ โหแบ็คโคตรโหดเลยคนดูโกก็โหดนะเนี่ย ไอ้เหี้ยสไมเคิลว่ะ สุดเกินปีเตอร์สไมเคิลนะผม แบ็คขวาก็มีเปลี่ยนเป็นคาโฟเลยนะ โหสุดว่ะคนดู จะไหวปะวะ ไม่รู้ว่ะ ลองดูแล้วกันนะคนดูนะกดเลยแล้วกันเป็นหนึ่ง สไตล์เป็นหนึ่ง มีอะไรต้องเปลี่ยนไหมคนดู มาร์คลูมินิเก้ไหมคนดู ลองมาร์คลูมินิเก้นะลูมินิเก้น่าจะเฉิดฉายว่ะ กดเลย โอเคคนดูเกมเป็นฝั่งเขาเขี่ยก่อนนะเอ็มบัปเบ้เขี่ยไป เอา อะไรแบ็คของผมวะโอ้โหเอาหลุดนะเนี่ยไปดิ ขอลุกเอาล้ำหน้าคนดูโอ้โหกูก็จะยิงลูกแรกเบิร์ดสวยๆหน่อย โอ้ล้ำหน้าโถ่เอ้ย ไอ้เหี้ย ล้ำอีกเหรอวะ น่าล้ำขนาดมุมมันล้ำขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย ส่งไกลก่อนดูส่งให้โกก่อน จอห์นโนบักเปิดไหมมง สวย Belletti โอนี่มาโอ้โห Belletti กู ล้ำหน้าอีกแล้วเฮ้ย ไอ้เหี้ยล้ำดีชิบหายเลยโอ้โหล้ำเป็นข้อเลยเนี่ย บอลมันก็เล่นต่อนะมันก็น่าจะให้เล่นนะกรรมการนี่เป่าล้ำอะไรบ่อยแท้วะเสียเวลาชิบหายเลย แม่ง อ่ะล้ำไหมทีนี้ไอ้สัตว์กูขอล้ำบ้างแล้วกันขนาดเนี้ย เหี้ยของกูล้ำ2รอบเลยคนดู แม่ง มาปุ๊บก็หัวร้อนเลย <laughs> อารมณ์ตามเกมนะคนดูนะอย่าว่าผมเลย
Okay.
<coughs> เล่นเกมก็ปกตินะผมที่ต้องหัวร้อนใช่ไหม แต่จะหัวร้อนกว่าเดิมถ้าโดนมันยิงเนี่ย เอาตัวโอ้โหไอ้เหี้ย โอ้แบ็คผมคนดู ดูสภาพแต่ละตัวดิ ไหวปะเนี่ยมึงไหวปะเนี่ยแบ็คกูเนี่ยโอ้โห แล้วติจ่าย กลางโหไม่ได้ เปิดพอได้ปะไม่มีเอทคอสซิ่งแต่ก็พอเปิดได้เนี่ย เป๊ปโปยล่าสัตว์ไข่โอ้โหไม่เข้า ไอ้เป๊ปไม่ยิงยากยิงเย็นมากเลยตัวเนี้ยยิงไม่ค่อยจะเข้าเท่าไหร่นะ <laughs> ไปโอ้โห ตะบินโอ้โหเฮ้ยเอ้ย เสียดายวะสัตว์เอ้ย โอ้เปิดเกมบุกเลยปะเปิดเกมบุกหน่อยดิ เพื่อชีวิตจะดีขึ้นนะผม โยนไปเลยมงสวย ยกมาไม่ได้ปะมงเอาเรียบร้อยปะเนี่ยนี่มาปุ๊บยิง โอเคคนดู 1-1 แล้ว เดี๋ยวผมจะเอา Belletti ไอ้นี่ให้ได้คนดูแอสซิสให้ได้นะผมเปิดมงนะ ไปดาวินนูเยสโอ้โหเฮียนูเยส วิ่งก็ไม่ได้ช้านะทำไมรู้สึกว่าช้าจังวะ เออ เออ เออโอ้โหคาร์ลอส มันจ่ายไม่ดีเองมง เออ สวย สวยได้อยู่เอาแล้วไม่วิ่งขึ้นโอ้โห ไป ไปนี่มาหลุดไหมโอ้ไม่หลุดว่ะ แม่งปิดมุมดีใช่ไหมมงสวย สวย ไปเบลติ เปิดหน่อย ดาวิน โอ้สวย Belletti สวยคนดู ต้องงี้ดิวะ Belletti assist หนึ่งแล้วคนดู ไอ้สัตว์ Belletti อ่ะสุดปะ ผมบอกแล้วสุด ไอ้เหี้ย สวยเตะทิ้งไปก่อนคนดูเคลียร์ไปก่อนเอาแล้วเข้าทางผมไหม ไม่เข้าว่ะ โอ้โห อิเนสตา ลูมินิเก้ดิพอลไอ้เหี้ยหลุด ลูมินิเก้สวยล้ำหน้า <laughs> ล้ำหน้าไอ้น้องปะโธ่ อย่างจะมาเล่นแง่พี่ไม่ได้หรอก มันเป็นไม่ต้องเปิดเกมบุกละได้เอ้า ไอ้เหี้ยเอ้ยสัตว์โดนเลยคนดู โอ้โหไอ้เหี้ย เผลอนิดหนึ่งไม่ได้เลย แม่งเอ้ย อุตส่าห์ปิดเกมบุกไอ้สัตว์เอ้ย ถ่ายมา โอ้โห แม่ง ออกว่ะไอ้เหี้ยไม่ทัน อุตส่าห์ปิดเกมบุกเมื่อกี้เองไอ้เวน โอ้ย นึกว่าจะดักทางได้แล้ว นะ เอาชิบหายแล้วคนดู สวย ผมว่าผมแย่งได้โอ้โหอุ้ยสวยไอ้เหี้ย โอ้ยลูมินิเก้มันยังยิงได้ไอ้เหี้ยยิงได้ไงวะ โอ้ยแม่งจ่ายผิดคนดูเกือบชีวิตเปลี่ยนเลยเมื่อกี้ โอ้ยสัตว์ลุยดอกทองเอ้ยเกือบโดนแล้วแม่ง เปิดมาดี เอาอุ้ยเคได้อยู่คนดู มันก็มี Belletti เหมือนกัน แต่ว่า Belletti มึงอ่ะมันเป็น Belletti ปลอมมาโทษทีว่ะน้องชาย คาร์ลอส ไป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  โอ้ไม่ได้ว่ะ อือหือแม่งดูดีชิบหายเลย สวยได้อยู่คนดู เนี่ย โอ้โหเหี้ย เบติแย่งมาโอ้สวย สวย เปิดหน่อย โอ้โห ไม่ได้เฮ้ยติดคาร์ลอสอีกแล้ว มง สวย สวย โอ้โห ไม่ได้อีก ไอ้เหี้ยรู้ดีชิบหายเลย เฮ้ยเดี๋ยวทอง มึงรู้ดีกูเหรอ มึงรู้ดีกูเหรอฮะ มึงรู้ดีกูเหรอ อือ ไป เออ สวย ชนะ เออเฮ้ยเหี้ยอย่างนั้นก็ชนะสัตว์แต่ไปก่อนคนดู โอเค ไม่เป็นไร Belletti เราได้ assist แล้วนะคนดู ถือว่าคนดูแบบได้เห็นแล้วเนาะ ลูกเปิดลูกอะไรอะพี่เปิดดีนะคนดู Belletti อะไอ้เหี้ย แม่งเปิดดีว่ะ เอาเรื่องนะผม เออ เป็นคู่หูปีกขวานะผมเออเอาไว้เปิดนะผม ไม่มีเอทคอสซิ่งนะเนี่ย ไม่มี skill เหี้ยอะไรทั้งนั้นนะเออ แม่งเปิดโคตรดีว่ะ สุดจัดว่ะไอ้เหี้ย โอเคเดี๋ยวผมจะไปสรุปสำหรับ Belletti แล้วกันเนาะ โอเค ผมจะมาสรุปสำหรับ Belletti นะผมคนดู
Okay.
เฮ้ยแม่งเปิดโคตรดีอ่ะไอ้เหี้ย เปิดดีจัดอ่ะคนดู เปิดเอาเปิดเอาอ่ะ แล้วแบบตรงตัวนะ เออ แบบไม่ได้เปิดแบบมั่วซั่ว แม่งสุดนะคนดูเนี่ย speed ต้น speed ปลายของเขาก็สุดนะผมสำหรับ Belletti นะ stamina ก็สุดนะ ก่อนหน้านี้คือผมปรับเองไง แล้วปรับเองแบบ มันไม่ค่อยดีนะคนดู <laughs> ผมก็เลยแบบลองแบบ auto ดิ ถ้า auto แม่งคือว่ะไอ้เหี้ย เปิดเอาเปิดเอาเลยอ่ะ โคตรสุดว่ะ เนี่ย skill booster ที่ผมใส่เพิ่มก็เป็นอันนี้นะคนดู ใส่น้ำได้เลยนะผม เจ๋งเจ๋งเจ๋ง โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับ Belletti เนาะดู โอเคครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ถ้าคนดูอยากให้ผมเล่นตัวอะไร หรือว่าอยากให้รีวิวตัวอะไร คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ